สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับ หลังจากห่างหายไปนานแสนนานติดภารกิจจริงๆครับแอดมินทุกคนยุ่งโคตรโคตรเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาจับฉลากครับผมผู้โชคดีที่ผมได้ทำเกมในเพจนะครับว่าถ้าคุณมีสามสิบล้านคุณอยากทำอะไรนะครับสำหรับน้องๆที่บอกว่าจะมาสนับสนุนร้าน Halouis Home นี่ถูกใจพี่มากพี่แค่ยังไม่มีเวลาพี่จะแจกของพวกเองให้หมดเลย <laughs> ทีนี้มาดูครับว่าที่มันนานเพราะอะไร ตอนแรกผมก็คิดว่า <laughs> มีแค่ไม่กี่คนครับนี่ครับคือทั้งหมดน้องๆที่มา ร่วมสนุกนะครับผมเดี๋ยวพี่จะตัดรายชื่อของน้องร้อยกว่าคนเนี่ยครับลงกล่องนี้ นะครับแล้วเขย่า แล้วจับมาตอนแรกจะให้รางวัลเดียวใช่ไหมที่เขียนไว้แต่รอบนี้คนตอบเยอะครับแต่ก็ให้เยอะไม่ได้นะให้แค่สามรางวัลเฮ้ย เอาสามพอสามพอเก็บไว้เล่นเกมอื่นบ้างนะครับแต่รางวัลเนี้ยมีทีดีเงือกให้ฟรีด้วยนะครับผม คนที่ได้ชื่อหลังจากผมจับแล้วติดต่อทางเพจนะครับด้วย Facebook ตัวเองที่คอมเมนต์มันก็จะเป็นชื่อตรงกับที่ Facebook คอมเมนต์ใช่ไหมครับ ส่งฟรีด้วยนะครับผมไปสามรางวัลเริ่มตัดแล้วนะครับผม นี่ครับกว่าจะตัดกันเสร็จจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมกล่องนี้มันเขย่าได้แต่เนี่ยครับมันเต็มกล่องเลยผมจะใช้เทออกมาแล้วหยิบ สามคนโอเคนะครับเข้าใจพี่นะมันเขย่าไม่ได้แล้วพี่เขย่าอย่างเงี้ยคนบนบนได้คนข้างล่างก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันเต็มเนี่ยดิเต็มกล่องเลยเห็นไหมครับโอเค ดูสิครับ <laughs> โอเคน้องวิวพี่พัดหยิบคนละคนเดี๋ยวผมหยิบอันหนึ่งอ่ะ อ่ะผมหยิบคนนี้อ่ะ คนละอันให้ผมหน่อย โอเควางนี่เลย โอเคนะพวกนี้อดแล้วนะไปงานหน้านะครับมาสามคนแรกครับผม คนแรกชื่อดีอะไรวะมองไม่เห็นอ่ะ
D U R F น่าจะดับเพอร์ครับ
อ่าคนแรกนะคนแรกนะนี่นะ มันงอไงคนที่สองครับ ปิดได้ คุณอะไรอ่ะ
การ โอ้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ
อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคุณต้องรู้ชื่อคุณแหละ Facebook คุณอ่ะ
<laughs>
<laughs> ยินดีกับสามคนด้วยนะครับคนสุดท้ายนะครับเออพับคนละอย่างนะเท่ากับว่าเราสามคนตัดกันเสร็จแล้วเนี่ยของพี่พัดอะไรคนละคนพอดี
อ่า
เนี่ยพี่พัดพัดแบบนี้ไง ก็ถือว่าคะกันกระดาษ เอ สี่ คนละใบ คนนี้ครับผมคุณทาทาอะไรอ่ะ
ธนกฤษ
อ่าสามท่านนี้นะครับผมเป็นผู้โชคดี ของการทายเกมว่า เป็นกิจกรรมที่ว่าถ้าคุณมี สามสิบ ล้านแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรนะครับผม รีบติดต่อมาด้วยชื่อ Facebook ของตัวเองอันนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งของให้ฟรี เอาที่อยู่ที่จะส่งส่งมา เราจะรีบจัดการให้นะครับผม แล้วก็จะบอกว่าขอบคุณมากที่มาร่วมกิจกรรมทางเพจ Halouis Home โดยตลอดมา ตอนนี้ยุ่งก็จริงแต่พยายามกลับมาอยู่นะครับสตาฟสตาฟคือเราทำกันหลายเกมมาก แล้วประชุมอะไรโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกของเรื่อยๆ ส่วนกิจกรรมที่คนไทยถูกว่าบล็อกแรกที่ฮาลุยทำ อ๋อคือบล็อกอะไร เดี๋ยวผมจับทีหลังนะ มันมีอยู่ สาม คนเอง เดี๋ยวจับคนหนึ่งได้ playmat นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับ อยากเห็นเราทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้เลย สวัสดีครับ